สวัสดีครับ มาเจอกัน ลองได้ช่วยด้วยนะจ๊ะ
ทุกเวลาต้องการสิ่งใดอย่าใช้รีบมาที่รักได้ไหม ยอมทั้งนั้นต้องการอะไร จากวันนั้นไม่เคยใส่ใจ บอกว่ารักรักรักฉันก็หกทั้งนั้นวันนี้ทุกอย่างฉันรู้ทันเธอก็เอาใจมาทำร้ายใจครั้งนี้ฉันรู้ตัวเกือบจะสายความหมายที่เธอว่ารักเป็นเพียงแค่การลองใช้กันฉันจะทนไม่ไหวแล้ว ฉันรักเธอกว่าใครผ่านมาก็แค่หัวใจที่ฉันไปหาแต่เธอรู้ไหมไม่เคยกลับมาและคำสุดท้ายคือคำบอกลา สวัสดีครับ สวัสดีครับ บอกว่ารักรักรักฉันโกหกทั้งนั้นวันนี้ทุกอย่างฉันรู้ทันเธอก็เอาใจกันทำร้ายใจครั้งนี้ฉันรู้ตัวเกือบจะสายความหมายที่เธอว่ารักเป็นเพียงแค่การลองใช้กันฉันจะทนไม่ไหวแล้ว ฉันรักเธอกว่าใครผ่านมาก็แค่หัวใจที่ฉันไปหาแต่เธอรู้ไหมไม่เคยกลับมาและคำสุดท้ายคือคำบอกลา บอกว่ารักรักรักฉันโกหกทั้งนั้นวันนี้ทุกอย่างฉันรู้ทันเธอก็เอาใจกันทำร้ายใจครั้งนี้ฉันรู้ตัวเกือบจะสายความหมายที่เธอว่ารักเป็นเพียงแค่การลองใช้กัน คำว่ารักกันเธอกลับมาทำร้ายฉันคำว่ารักกันเธอกลับเอาคำนั้นทิ่มแทงหัวใจ ว้าว ว้าว มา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  สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ fan meeting show ครั้งนี้นะครับกับคอนเซ็ปต์ที่ว่า รักใสๆ น่า
เดี๋ยว
ไม่มีใครพูดแบบนี้บ้างเลย
ฮะ
รักใสๆหัวใจหกดวง
จะบอกว่าจริงๆแล้วมี7ดวง
เดี๋ยวเจ็ดดวงมายังไง
ฮะ อะไรนะ
เฮ้ยฝั่งนี้เขาคิดนะเจ็ดดวงเขาคิดนะ
คิดอะไรรู้เหรอจะพูดอะไร
เหมือนเขาจะรู้คำตอบอยู่แล้ว
จะบอกว่าอีกดวงหนึ่งอยู่ในท้อง
อ๋อ
กี่เดือนแล้วอ่ะ
ฮะ
กี่เดือนแล้ว
เปล่าเพิ่งกินไปเมื่อคืน รอเล่น
ว้ายแต่ดูจากเสื้อพิธีแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่เจ็ด
แม่ คิดว่าอีกดวงหนึ่งขึ้นที่ตัว C เลยดิ แม่
ตีเข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้วเขาเล่นหมดแล้ว
นะ แต่เดี๋ยวก่อนคอนเซปต์รักใสๆหัวใจหกดวงมันฟังดูเกาหลีเกาหลีนิดนึงนะครับเรามีหนุ่ม import มา เฮ้ย โอ้ยกลิ่นโชยกลิ่นโชยมาเลยทีเดียว
ปลาร้า
กิมจิสิเกาหลีต้องกิมจิมาลงมาลาเลยหรอก นะเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ก่อนนะคนนี้คือเขาไม่ค่อยภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับคือเรา
ถึงว่าไม่พูดเลยเนี่ย
เราเชิญมาเป็นพิเศษ ลองดู 안녕하세요
안녕하세요.
อ๋อเขาพูดสวัสดีครับใช่ไหม เดี๋ยว잘 지냈어สบายดีไหมครับ
안녕하세요.
ไปแปลออกบ้าง
ดูนี่มันจะพูดได้ถึงทางคอนเสิร์ตไหมค่อยดู ค่อยดู
นุกนิกบ้างนุกนิกบ้าง
못 받으세요.
오른쪽 입술을 알아요.
พอแล้ว พี่อ๊อฟครับผมเพิ่งกลับมาจากเกาหลีเลยทีเดียวสดๆร้อนๆ
อันดูเธอเมื่อประมาณเที่ยงคืนครึ่ง
กินไว้เยอะแล้ว
พูดไทยได้นี่เนี่ย
เริ่มฟังไม่รู้เรื่อง ขอเอาแบบเมื่อกี้อีกครั้งหนึ่ง One more time
ได้ครั้งเดียว ผมพูดได้ครั้งเดียวนะครับ
เดี๋ยวนะ เราว่าเรามีเกิน7ดวงแล้วแหละ
ว้าย
ดูสังเกตเสื้อคุณนายคุณ
โอ้โห
เขาเตรียมหัวใจมาให้แฟนคลับทุกคนเลยเนี่ยโอ้โห
พี่ทิมเป็นคนหลายใจเหรอครับ
อ้าว เราพูดไทยได้แล้วเหรอครับ
พูดไทยได้ครับนิดหน่อยครับ
แล้วคุณมีหัวใจกี่ด
วงเนี่ยฮะ
ผมมีดวงเดียวครับ
แล้วแบ่งให้ใครหรือยัง ขอสักหน่อยขอสักหน่อย
ไม่น่าไปเล่นกับเขาเลย
นิดนึง
มา เอาเป็นว่าเราเริ่มมินิคอนเสิร์ตครั้งนี้กันเลยดีกว่า
ครับผม
คนแรกครับผมอย่างที่บอกไปแล้วเขามีหัวใจอยู่ในท้องอีกดวงหนึ่ง นะ แต่
เนี่ย
เงียบกริบเลยงงกันเลยแม่
เลยก็ตามไม่ทัน
อันนี้ลืมซ้อมมา เอาเป็นว่าฝากเวทีให้กับพี่กิตเราด้วยแล้วกันนะครับ
เย้ ขอบคุณทุกคนครับ